Let's play some Dota
Prepare for battle.
เกมการแข่งขันระบบเกมที่สองอะ ไม้เบื่อไม้เมาเลยครับทางด้านเอลเดอร์ท่านเข้าไปโบกรวมไม่ได้ครับเจอเอ็นชาร์เทยกมือล้างปั๊มทิ้งเลย เก็บมาไว้เพื่อการนี้ฮะ เดือดยับไปบอฮะเรียบร้อยหรือเปล่าซักซ่า วนต่อไหมยังไงดีมาทำว่าแมนกัดฟันตีบอกแต่ทางด้านโดเซฟครับดีกว่าหรือเปล่าสวนไปเหมือนกันแล้วปั๊มปี้ฮะ
你这么你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
เอาครับหมัดต่อหมัดครับบอกแล้วไม่กลับหรือเปล่าเอ่ย จะตาย ตัดต้นไม้นั่นเองเฉยเลย เอารวมไม่ติดครับผมท็อปสัน มีสายยันลงบอกไปครับซักซ่าโดนเลเซอร์ฉีดครับวิ่ง วิ่งทะยานโลดไป อีพิตันคุยยังต้องรับก่อนครับผมถอยห่างกว่านี้เดี๋ยวจะแตกไพ่เอาไพโรสไปเกี่ยวมาผมจะฆ่าตัวตายคลีป่าแต่ไม่ได้ครับ นะจังหวะไม่ดีมาใส่ป้าลงแต่เขาขโมยเปาที่หลุดไปแล้วตียับซอทันหรือเปล่าผมกดวินรันหนีไปได้ครับยับซอเจอดืดจากปั๊มปี้ครับสกิลเวอร์กระชากไปครับ อาร์พีจับรวบมาอย่างนี้ครับ ดาเมจพ้นหรือเปล่าตีครับเอ็มพาวเวอร์เอ็มพาวเวอร์เดินตี ช็อคเวฟมานาไม่พอมานาเด้งมาแล้วช็อคเวฟดึงเรียบร้อยฮะ solo kill ไปครับใส่ฮะจัดหนักสกอร์เป็นหนึ่งต่อสามครับแล้วก็ฟาร์มฟรีแบบเพลินๆนะทาเดนแมกนัส เงินหนึ่งก็ตอนนี้ใส่ อ้าวครอบอะไรครับน่ะ ต้นไม้ไม่มีครับผมงงไปหมดแล้วฮะ เกือบตายบอกท็อป
Radiant's middle tower is under attack.
สัน และมี อาร์ พี มีทางด้านเลเซอร์อุ้ย มานาไม่พอ แต่มีโซลิงกำลัง
Radiant's middle tower is under attack.
โหลดมาฮะ Shockwave หรือเปล่าเอ่ย ทำให้เรติงเกอร์ครับจ่าย missile หรือเปล่าเอ่ย ติงเกอร์จ่ายโอ้ยชักเกอร์ช็อตมาแล้ว อาร์ พี สองมาจากวันนี้ครับสกีเวอร์สามเลยหรือเปล่าเลเซอร์ฉีดครับผมลงเต็มข้อสเปซสองแล้วก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับใส่ตบแล้วเซฟไปฮะไปอยู่ใกล้กันครับ ยับซอผม make the play ครับเมื่อกี้ชักเกอร์ช็อตสองแล้วก็ อาร์ พี ร่วมมาต่อฮะ ว้าว พุชแบ็กข้อมาชาร์ปชูเตอร์ครับ เต็มข้อไปครึ่งหลอดนะเบรกพาสสิบชักเกอร์ช็อตครับเกี่ยวมาเน้นๆตบยับไปใส่นั่นเทลเปล่าโนเทลหนีไม่พ้นครับภูเขามาส่วนมาร์คเซฟไม่รู้จะตีใครยืนกับมาทอมแมนก็ไม่ไหวถ้าจะยืนก็โดนตบถ้ายืนต่อก็โดน missile และนี่ก็สกีว่ากระชากผ่านไปเออร์สปิเตอร์จับรวบดึงมาใส่ตายไปที่ร้อยครับส่วนมาทอมแมนจัดการซักซ่าไปแล้วฮะ เอา ช็อตผ่านหน้าครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ผมท็อปสัน วาบินลงมาเยอะเลยครับตอนนี้เออร์ซ่าแล้วก็ติงเกอร์ผมตบหายไปเลยฮะ เอ็มพาวเวอร์ตีสเปซ โอ้โหอีกพันเดียวจะขึ้นเป็นเซปเตอร์แช็คเกอร์ช็อตผูกไว้ครับเน้นเน้น เน้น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 ครับผมใส่บอกเน้นๆเลยแล้วก็ยังไงก็ค้ำไปก่อนครับปั๊มปี้ปั๊มปี้ฮิวเลือดสู้แล้วไปดูเอล ดูเอลกระจงด้วยฮะ เหลือเชื่อผมกว่าจะตีตายครับ โดดมาจังหวะนี้โอ้เข้าไปในป่าด้วยเลยครับ แล้วก็แล้วก็วูคองไม่ได้ไม่มีใครอยู่ วูคองเลยแล้วกันบอกมาทำมาแมนบอกมามา มาใส่เดียวกันหน่อยเอ็นเลดมาใส่เดียวเอ็นเลดมาใส่เดียวอาร์พีตีกวาดหมดครับผมคลิงแล้วก็ด้านตัวของฝั่งเซฟตายไปฮะซักซ่าเข้ามาไปอีกหนึ่งครับผมเลเซอร์ฉีดยับครับตีชาฮะ mega kill team wipe กับ OG โอ้ my goodness ตอมไก่เอ็นเรดเปิดไว้ก่อนครับ หายไวโดน duel ผมเออร์ซิพิเตอร์ไปครับ มาทำว่าแมนบอกเริ่มเจ็บแล้วเอ็นเรดหมดเรียบร้อยผมพี่กอมมาทำว่าแมนไปได้ครับจังหวะนี้ แล้วก็โอ้ใครเปิดพัดลม เจอพายุครับผมเกลฟอสครับ OG กลายเป็นว่าเข้าโรชาเลยฮะ ฝั่งนั้นทีม Secret ครับผม อาจจะรู้ว่าเขาไม่มีไอ้นี่บอก อาร์ พี ครับผม เจอพัดลมอีกแล้วพัดลมเบอร์ใหญ่ ชักก็ช็อตเอาไปยืนคู่กันแล้วผมจังหวะนี้ซูเบลคู่เข้ามามาเปิดไปหมดสกิลว่ากระชากย้ำต่อใส่ด้านโดนซูเบลซูเบลวิ่งรันซูเบลรันรันไม่ไหวผมมาทำแวนตบย้ำไปย้ำต่อตบตบไม่เลี้ยงตบไม่เลี้ยงแล้ว missile มา missile แล้วเลเซอร์บอดี้บาราดยืนกันไว้ยังไงดีครับผมฝั่งนี้เปิด power shot มาอีมิตันคุยกันไป missile ของนีชาผมยิงถล่มยับเลยฮะ เรียบร้อยซักซ่าและช็อคเวฟปาดผ่านมาทอมสันตายครับผมเซฟกระโดดถอยไปก่อนเหลือคนเดียว คนเดียวที่จะฉกเอจีสหรือเปล่าเอ้ย หักวอดหักอะไรให้หมดครับตอนนี้ต้นไม้ไม่มีเกาะอยู่ข้างโรชาดครับ damage สามพันห้าร้อยครับผมติงเกอร์ครับ reload missile reload missile แล้วก็ยิงยับเลยฮะ เอจีซอมีมอทออยู่ที่มัทธัมมาแมน ยิงย้ำมาต่ออีกครั้งครับผมแล้วก็พัดลมเบอร์ใหญ่ครับหนีไม่พ้นครับพัดลมมันแรงเหลือเกินครับผมพัดลมวัดมาครับทุกอย่างดูเอลแจก damage ไปเลเซอร์ฉีดที่ไปซักซ่าตายเลเซอร์โหลดย้ำต่อซูเมลตายอีกหนึ่งครับผม double kill วันนี้ชา monster kill ซึ่งเกิดมาครับผม แอล ซี พัดลมวัดไปอีกแล้วผมว่า หนีไม่พ้นครับผมซักซ่าตายไปโหลด missile โหลดเลเซอร์ม้วนมาตบย้ำต่ออีกหนึ่งที double kill ของมาทำมาแมน ไปครับเอกอนช็อตบูชแบกมาชาร์จอาร์พีจับร่วมสองบนกำลังจะง้างครับบังโกผม Sharpshooter เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเลยหรือเปล่าไม่รอดครับผมทอมสันหายไปเลยครับใส่โบกหน้าสันไปโหลดยิง missile ชีวการโหลดยิง missile duel ใส่จังหวะนี้สตอมครับสวนมาย้ำต่อยหนึ่งทีตีดิชาติได้หรือเปล่าปัทแวนเหลาอยู่ปัทแวนเหลายับเหลายับเหลาจัดเต็มไปเลเซอร์ฉีดสวนมาทีมไวกับ OG เปิดมาอีกรอบผมพุชแบ็กจับข้อมาทำแมนไว้ครับทอมสันเลเซอร์ฉีดครับผมแช็คเกอร์ช็อตถูมาเพราะว่าช็อตแล้วม้วนมาตบย้ำต่อโดนเทลตายหลบอีกทีที่เซฟเซฟไม่รอดดีชา double kill ก็พิยอนก็ไลช็อคเวฟหนึ่งเข้ามาถึงซูเบล จี จี คอทีม Secret สองศูนย์ clean sheet ไป ผ่านเข้าสู่รอบ Upper Bracket Round สอง ไปเจอกับทีม ไอ จี OG ลงสายล่าง โอ้ โอ้โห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 มีท่าด้วยครับ มาทำว่าแมนแล้วก็แย้มซอผมมีท่าครับ